ต้อนรับคุณเคนเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาในเรื่องเสือสมิงซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาเรื่องผีสามแม่ลูกถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าวันนี้มาในเรื่องเสือสมิงนะฮะเรื่องราวเกิดขึ้นที่ไหนยังไงครับคุณเคน
เหมือนเดิมเลยครับพี่ที่ตึกตึกตึกที่เล่าให้ให้ให้ฟังคราวที่แล้วครับเป็นตึกคณะเก่า
อ่า อือหือ
คือมันเหตุมันย้อนไปจากคราวเรื่องคราวที่แล้วนั่นคือตอนอยู่ปีสาม
อ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องราวของของผีที่ตึกเรียน
แต่อันเนี้ยย้อนไปปี ครับ
ตึกตึกเรียนตึกพักใช่ไหมหอพักใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าไม่ใช่ครับเป็นเป็นอาคารเรียนเลยครับแต่เป็นตึกเก่า
อ่า เป็นอาคารเรียนเก่าในมหาลัยแห่งหนึ่งแถวอีสานเอางี้ละกันอ่า
ตึกเก่าครับ ใช่ครับในภาคอีสานครับ
แล้วก็เจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแต่วันนี้จะมาในเรื่องเสือสมิงครับ
ครับ
อ่ะต่อเลย
โอเคก็ อ่าเรื่อง สัปดาห์ที่แล้วก็คือเป็นช่วงปีสามใช่ไหมครับอันนี้ย้อนมาปีหนึ่งก็คือว่ามาอยู่ในช่วงปีสองพอดีเป็นช่วงที่รับน้อง รับน้องปีหนึ่งเข้ามาใหม่ อ่าคณะผมเนี่ยเขาจะเป็นคณะที่เพิ่งเพิ่งเปิดใหม่จะมีนักศึกษาแค่สามรุ่นหมายถึงว่าในในเหตุการณ์ที่เราจะเล่านี่นะครับก็คือมีรุ่นพี่ผมหนึ่งปีแล้วก็ปีการศึกษาของผมแล้วก็รุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ซึ่งก็เป็นธรรมดาครับธรรมเนียมของของมหาลัยเขาต้องมีการรับน้องมีการเชียร์อะไรต่างๆเนี่ยคือมันจะมีการเชียร์รวมก็จะได้ไปเจอกันหลายๆคณะกับอันนี้กับการแยกเชียร์คณะ คราวนี้รุ่นพี่เขาก็แบบว่า ด้วยความที่เขารู้ประวัติของตึกเนี้ยมามาบ้างแล้วเราก็พอรู้มาบ้างแต่ยังไม่ได้ ช่วงนั้นคืออยู่ปีสองยังยังไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่เล่าไปคราวที่แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือก็คือมาเข้าเชียร์เสร็จปุ๊บรุ่นพี่เขาก็มีเหมือนกับว่า <clears throat> อ่าคล้ายๆกับว่า เหมือนจำลองพิธีกรรมอะไรบางอย่างซึ่งเขาคิดขึ้นเองอะครับคือไม่ได้ไม่ได้อิงศาสนาไม่ได้อิงลัทธิอะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่ผมไม่รู้นะว่ามันคือพิธีกรรมอะไรรู้แต่ว่า
ครับ
เขาให้นักศึกษาปีหนึ่งอะมานั่งมานั่งอยู่ตรงช่องทางเดินตรงกลางของของตึกแรกมันจะมีตึกแรกกับตึกที่สอง
อืม ครับ
ตึกแรกก็คือเอาไว้เรียนตึกที่สองคือเป็นตึกที่เป็นสตูดิโอหรือเป็น shop เอาไว้ทำงานอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อือหือครับ
แล้วคราวนี้ เขาก็รอให้ถึงประมาณสามทุ่ม
อืม
อ่าซึ่งก็เริ่มดึกแล้วแล้วเขาก็ปิดไฟตึกหมดเลย
ครับ
ปิดไฟตึกทั้งหมดเลยคืออาจจะเหลือไฟทางเขาเรียกริมถนนตึกมันก็อยู่ใกล้ๆริมถนนเนาะมันก็จะมีไฟสาดเข้ามาบ้างแต่ในตัวตึกนี้คือมืดหมดเลย
มืดเลยนะ
เขาก็ให้นักศึกษา ครับเขาก็ให้นักศึกษาปีหนึ่งอ่ะนั่งนั่งนั่งสองฝั่งคือทางเดินตรงกลางมันจะมีห้องที่เป็นห้องห้องพักครูห้องห้องเรียนบ้างอ่ะคือขนาดสองข้างแล้วก็เป็นช่องทางเดินตรงกลางที่สามารถทะลุทะลุได้หมดเป็นตึกหนึ่งตึกสอง
อือฮึ
เขาก็ให้นักศึกษานั่งนั่งเรียงกันหันหลังชนฝานะฮะแล้วหันหน้าชนกัน
ครับ
แล้วก็เหลือพื้นที่ตรงกลางเขาก็เอาเอาพานหรือเอากระถางอะไรสักอย่างนี่แหละมาวางไว้เป็นระยะประมาณนักศึกษามีไม่เยอะครับมีประมาณรุ่นรุ่นหนึ่งก็ประมาณ
อือฮึ
สี่สิบห้าถึงห้าสิบคน
ครับ
ก็นั่งเรียงกันประมาณ เกือบ ประมาณยี่สิบเมตรได้ทั้งหมดโดยประมาณแล้วก็เอากระถางมาวางประมาณสักสี่จุดสี่หรือห้าจุดเนี่ยครับผมจำไม่ได้
อือฮึ
แล้วก็เอาดอกไม้มาวางบนพานนั้น
ครับ
แล้วคราวนี้พอพอเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ผมจำไม่ได้ไม่ได้ละเอียดมากนะครับรู้แต่ว่าเขาให้เขาให้ท่องอะไรไม่รู้เป็นบทอะไรต่างๆเกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับอัญเชิญครูอะไรของเขาประมาณนั้นน่ะเออให้ให้มามาร่วมพิธีตรงนั้น
ครับอือฮึ อืม
แล้วเสร็จปุ๊บก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขา รุ่นพี่ปีหนึ่งเออเออเออปีรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่ของผมเขาอีกทีนะฮะ
ครับ
เขาเขาบอกเอ้ยลืมลืมจุดธูป
อืม
ผมได้ยินคือเขาอยู่ใกล้
อา เขาบอกว่าลืมจุดธูป
ๆอ่าลืมจุดธูปมึงต้องไหว้เจ้าที่ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยมึงต้องไหว้จะอะไรยังไงก็ต้องมึงจะทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนมันมันสถานการณ์มันคาบเกี่ยวระหว่างว่า
อือฮึ ครับ
ทำเล่นๆเพื่อหลอกน้องกับ
อืม ครับ
กับไอ้ทำตรงเนี้ยมันจะคาบเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมผมอ่านจากสถานการณ์มันประมาณนั้นนะฮะ
อืม ครับ
คราวนี้ก็เลยมีรุ่นพี่คนหนึ่งถือธูปไม่แน่ใจว่ากี่ดอกมีอยู่ในเป็นกำหลวมๆเล็กๆอะฮะวิ่งไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปจุดตรงกลางแจ้งมันจะมีลานกลางแจ้งระหว่างตึกหนึ่งกับตึกสองอยู่เขาก็ไปจุดเสร็จปุ๊บ
ครับ อืม
อ่าสักประมาณ หลังจากจุดเนี่ยประมาณไม่เกินสิบห้านาที
อือฮึ
ก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งมีอาการแปลกๆ
อา
เขาก็มันเหมือนมันมันนั่งก้มหน้าแล้วบอกพี่เขาก็เดินไปตบมันเป็นไรอารมณ์เหมือนเหมือนไม่ใช่ว่าตบหัวลักษณะมันตบไหล่หรือตบคอเป็นไรเสร็จปุ๊บ
อา อะฮะ เออ
ไอ้รุ่นน้องคนนี้มันเอามือปัดออกเลยเหมือนลักษณะแบบเหมือนไม่กลัว
ปัด รุนแรง อะฮะ ผู้หญิงผู้ชายครับ
แรงเลยครับ
ผู้ชายใช่ไหม?
ผู้ชายครับ
อะฮะ
ผู้ชายครับ
อืม
ปัดออกเลยแล้วก็นั่งก้มอีกแล้วก็เหมือนหายใจแรงขึ้นหายใจโทษนะแบบต้องมันต้องแสดงให้ดู
อืม อา อา
ใช่เหมือนลักษณะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวเขาแล้วอ่ะ
อะฮะ
แล้วเพื่อนทุกคนก็หันไปมองคือตอนนั้นนักศึกษาปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้สนิทกันแต่ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
แล้วคราวนี้ผมก็งงต่างคนต่างงงไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
แล้วสักพักไอ้รุ่นน้องคนเนี้ยอยู่ๆลุกขึ้นแล้วก็วิ่งเข้าไปในตึกสองตึกตึกที่ผมเล่าว่าเกิดเหตุเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะครับ
ครับ
วิ่งวิ่งเข้าไป
อือฮึ
ตอนแรกอาการวิ่งอะเหมือนคนวิ่งปกติแต่ฝีเท้ามันถี่ถี่ผิดปกติคือเหมือนมีกำลังมากกว่าคนปกติอะ
อืม อา
สักพักหนึ่งเริ่มเริ่มหมอบลงแล้วก็วิ่งสี่เท้า
อ๋อ อย่างงี้เลย
ใช่ครับ เห็นคาตาเลยครับคือเห็นไกลๆแต่ว่าด้วยความที่ว่าปิดไฟไม่หมดก็คือรู้แต่ว่าเป็นตะคุ่มตะคุ่มแล้ววิ่งออกไปอย่างนั้นน่ะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งวิ่งตามไปเฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเป็นไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อา อะฮะ อืม
อ่ารุ่นพี่ก็เลยเข้าไปคุยกันมันเหมือนมันเหมือนกับว่ามันมีเพื่อนกลุ่มที่ที่รู้จักไอ้เพื่อนคนเนี้ยที่มีอาการแปลกๆเนี่ย
อืม
เขารู้กันอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้พูดแบบเป็นในวงกว้างในในกลุ่มนักศึกษา
ก็คือเขารู้กันอยู่แล้วว่าคนเนี้ยมีลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
คือว่าไอ้เนี้ยมัน
ก็คือ
มีอาการแปลกๆอย่างนี้
มือล่างผ่านได้ตลอดเวลา อะไรอย่างงี้
อะไรสักอย่างพี่คือคือจะจะจะบอกว่ามันเหตุมันมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกมันเคยเกิดขึ้นในหอแล้วประมาณสองครั้งแล้วเพื่อนไอ้คนที่อยู่เป็นรูเมทเนี่ยก็ตกใจแล้วพอพอหลังจากอาการหายก็ถึงมารู้ว่าคนคนเนี้ยเขามีอะไรบางอย่างในตัว
อืม ๆ ๆ ๆ ครับ อา อืม
อ่าแล้วคราวนี้
อือฮึ
พอหายไปสักพักใหญ่ๆเลยนะจากที่จุดธูปจุดเทียนจะทำพิธีอะไรคือก็คือเหมือนฟาวเลยอ่ะคือทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม อืม อะฮะ
นักศึกษาก็เลยมาจับกลุ่มกันให้เกิดอะไรขึ้น
ครับ
บางส่วนก็เหมือนกับว่าไม่สนใจมีกลับบ้านไปเฉยเลยอะไรนี้กลับหอไปเฉยแต่ว่าส่วนใหญ่อยู่เพื่ออยากรู้ว่ามันเกิดอะไร
อือฮึ
คราวนี้เสร็จไอ้เพื่อนคนนี้ก็หามปีกมันมาหาปีกมันมามันก็เดินเหมือนคอตกตกแล้วหายใจแรงมากเลยหายใจแรงมากคือแล้วก็เลยเอาเดินเข้าห้องพักครูฮะ
อือฮึ ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บเราก็ตกใจกันเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นว่าอาการมันแปลกๆแต่ด้วยสัญชาตญาณของของเพื่อนส่วนใหญ่อะก็ต้องคิดว่าเฮ้ย
อือฮึ
ผีเข้าหรือเปล่าวะ
อา
หรืออะไรวะอาการมันเหมือนแบบแปลกๆมันไม่ใช่คนปกติแล้วอ่ะ
อือฮึ
แล้วมองตาของขวาง
ครับ
คือด้วยความมืดมันก็ประมาณหนึ่งแล้วบางทีเขาไม่ยอมเปิดเปิดไฟนะด้วยความที่มันเหมือนบรรยากาศมัน set up ก็จริงแต่ว่าทำไมไม่เปิดไฟก็แค่นั้นเองเพื่อให้มันรู้ว่ามันคืออะไรก็ไม่เปิดมันก็เลยทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันดูน่ากลัวมันเสริมไปหมดเลย
อืม ครับ ครับ
พอเข้าไปในห้องเสร็จปุ๊บ ก็อ่ามันเป็นห้องพักครูนะห้องพักอาจารย์อ่าสาขานิเทศ
อือฮึ
ก็จะมีอาจารย์อยู่ประมาณสี่โต๊ะวางแบบสับวางลักษณะเหมือนฟันปลาแต่ห่างๆงั้นมีแค่สี่ตัว
ครับ
แล้วห้องกว้างก็กว้างแค่ประมาณสี่เมตรครึ่งไม่ ห้องไม่ได้กว้างมากครับแต่ก็แต่โต๊ะวางห่างกัน ประมาณหนึ่งมันที่ที่พูดถึงไอ้ไอ้โต๊ะห่างกันเนี่ยมันมีที่มาว่าหมายถึงจะจะจะต้องพูดแบบนี้
อืม
พอพอเข้าไปสักพักก็เงียบไม่ไม่ได้มีเสียงอะไรแต่ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันแต่เสียงคนคุยกันน่ะไม่ใช่เสียงไม่ใช่ภาษาไทยครับเป็นภาษาแบบผมเดาไม่ถูกว่าไม่ใช่เขมรมันเหมือนเป็นจีนแต่ก็ไม่ใช่จีนแบบไม่ใช่จีนช่องเท้งอะไรเงี้ยครับผมไม่ไม่รู้ภาษาอะไรกันเสร็จปุ๊บ
อือๆ ๆ ๆ ครับ
แล้วก็สักพักหนึ่งก็ ได้ยินเสียงแบบกระโดดปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเลยอ่ะตกใจมากเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ทุกคน ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดเลยเหรอ?
ทุกคนเอาเป็นว่ามันพูดง่ายๆคือถ้าภาษากันเองนะไอ้พวกอยากเสือกอ่ะก็จะอยู่แต่ไอ้พวกไม่ไม่สนใจว่าคืออะไรก็จะไปกองอาจจะไปดูดบุหรี่ไปอะไรกันนะตามภาษาเด็กศิลปะอะไรเงี้ยเออ
อา อา อาๆ ๆ ๆๆอือ ๆ ๆ
แต่ส่วนหนึ่งอ่ะกองกันอยู่แล้วอยู่หน้าห้อง
ครับ
ไอ้กองส่วนหนึ่งก็คืออยากรู้แต่ไม่กล้าเห็นแต่ผมอ่ะเสือกเป็นพวกอยากรู้และอยากเห็น
อืม อา ครบอือฮึ
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็เลยแบบว่าประมาณหกเจ็ดคนอ่ะไปยืนอออยู่ตรงหน้าประตู
ครับ
แล้วด้วยความที่เป็นตึกเก่าที่เจลองนึกภาพนะครับ
อืม
คือมันจะเป็นประตูที่เป็นลูกกรงเหล็กเป็นลูกกรงเหล็กดัดแล้วก็กระจกฝุ่นเป็นฝ้าๆแต่ก็ไม่ถึงกับขุ่นจนมองไม่เห็นอะไรแต่ก็ใสไหมก็ไม่ใสเพราะว่าตึกมันเก่าแล้ว
อืม ครับ อือฮึ
แต่ก็เห็นรู้แต่ว่ามีการจุดเทียนอยู่ในห้องหนึ่งเล่ม
อืม
แล้วคราวนี้ก็คือผมก็เลยแบบว่าด้วยเพื่อนอีกคนนึงอ่ะมันตอนแรกมันมันเหมือนมันมันมันได้มันได้ซีนที่ชัดสุดก็คือมันเอาหน้าไปแนบเลยแล้วมันดูคราวนี้บอกว่าไม่เอาละกูไม่อยากดูละมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยในเมื่อเพื่อนไม่ไปเราก็เลยส่องดู
อือฮึ ครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือ
คือ
อ่าเป็นไอ้รุ่นน้องคนเนี้ยถอดเสื้ออยู่ด้วยความที่ว่าเหมือนมันร้อนอะไรสักอย่างถอดเสื้อเสร็จหายใจแรงมากหายใจเหมือนไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนคนหายใจอะที่แล้วก็ตาแข็งมาก
อะฮะ ครับ อืม
ตาแดงแล้วก็มองเหมือนมองแบบเหมือนมองหาอะไรต่างๆเหมือนมองอะไรเหมือนเหมือนเหมือนมีอะไรมองเขาเต็มห้องอ่ะ
อะฮะ
เหมือนตัวตัวเขาก็ผิดปกติแล้วนะแต่สายตาที่เขากวาดดูอ่ะเหมือนเหมือนมองกึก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 เหมือนเข็มนาฬิกาเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองเขาเต็มห้องเลย
อะฮะ
แล้วเขาก็แล้วเขาก็มีความประหม่ามีความประหม่าเสร็จปุ๊บ
คือกลัว อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้มองแบบเพื่อล่าเหยื่อถูกไหม เป็นมองแบบกลัว
คล้ายๆคล้ายๆกันคือคล้ายๆคือเขามีมีส่วนเหมือนมีสัญชาตญาณของอะไรบางอย่างที่ดูเป็นไม่ใช่คนแล้วล่ะ
อา อะฮะ
แต่ว่าสายตาที่อีกอีกอีกอารมณ์หนึ่งที่เขามองกวาดไปอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น
อา ๆ ๆ ๆ
อ่าแล้วคราวนี้ก็อยู่ๆก็เพื่อนก็บอกว่าเขาเขาวิ่งไปซื้อเนื้อเขาบอกว่า
อือฮึ
ถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างเงี้ยต้องไปซื้อเนื้อมาหนึ่งโลหรือหรือสองโลอย่าต่ำกว่านี้
โอ้โฮ เยอะนะ
ประมาณก็เยอะนะพี่ประมาณเหมือนทุเรียนสองภูใหญ่ๆ
เออเยอะๆ เออเรา
มัดรวมกันอะประมาณนั้นอะ
เรากินหมูกระทะจริง ๆ แล้ว หนึ่ง โล เรายังกินไม่หมดเลยนะ กระเพาะ หนึ่ง คนน่ะ
ใช่พี่
เออ
แล้วเขากัดกัดกัดอย่างนั้นอ่ะกัดไปเรื่อยๆกัดจนหมดอ่ะคือคือสังเกตถ้าคนกินอ่ะมันก็ต้องมีพักหายใจมีกินน้ำมีอะไรบ้างอันนี้เขากัดกัดกัดแล้วก็กินกลืนกินกลืนแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆไอ้เนื้อไม่เท่าไหร่นะแต่น้ำน่ะเขาบอกว่าน้ำต้องเป็นน้ำเป็นเป็นหม้อเลยนะเขาพอดีมันมันมีหม้อแบบว่าแบบนักศึกษาเขาแอบแบบทำกับข้าวกันก็เป็นหม้อหม้อหุงข้าวประมาณไซส์กลางไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ถึงกับใหญ่มากอ่ะ
เออ อืม อืม อะฮะ
เอาน้ำมาใส่เต็มเลยนะพี่คือพอหลังจากกินเนื้อเสร็จก็คือปากแดงเป็นเลือดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยแม่งกินของดิบเหรอวะ
เออๆครับ
โทษนะพี่มัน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 ต้องมีคำสบถเพราะว่าสถานการณ์เป็นอย่างนั้นเออใช่เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ได้อารมณ์ ๆ อืม อืม
แล้วก็ตาก็ขวางไปขวางมาเพื่อนทุกคนก็เห็นเราก็เฮ้ย เฮ้ยแต่มันมีคนหนึ่งที่มันรู้อยู่แล้วบอกว่ามึงรู้ไหมว่าคืออะไรคือมันก็แอบคุยกันในขณะที่เรากำลังแอบมองอะ
อืม อืม
ไอ้น้องคนเนี้ยมันมีเสือสมิงมันรับ
อา
มันรับช่วงมาจากพ่อมัน
อา
โอ้พอได้ยินนั้นก็คือโอ้ยผมขนลุกเลยผมว่าเฮ้ยครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเห็นคำว่าเสือสมิงคาตาเห็นเลยอ่ะ
อือๆ ๆ อือ ๆ ๆ ๆครับ
แล้วสิ่งที่น่าตกใจไม่แพ้กินเนื้อคือว่าไอ้น้ำที่อยู่เต็ม <coughs> เต็มเต็มหม้อหม้อหุงข้าวเอ็นที่เป็นอันข้างในนะครับที่มันใส่ข้าวใส่น้ำได้อ่ะ
อือฮึ
เขากระดกกินครั้งเดียวแบบไม่หายใจเลยอ่ะหมดเลยอ่ะหมดเลยอ่ะเสร็จปุ๊บพอกินเสร็จแล้วก็แล้วเขาก็นั่งอยู่ในท่าเขานั่งอยู่บนเก้าอี้นะฮะมันจะเป็นเก้าอี้ที่แบบอาจจะเป็นทรงใหญ่หน่อยซึ่งเวลาท่านั่งเขาพี่ลองนึกถึงท่าเหมือนเหมือนคิงคองนั่งอ่ะคือเป็นนั่งยองๆแต่ว่าเขาจะโน้มตัวมาข้างหน้า
อืม อะฮะๆ อา
แล้วเขาก็จะเอาขาเอามือเขาเหมือนขามาค้ำค้ำค้ำอยู่ข้างหน้า
ขายืด อืม
แล้วเขาก็ร้องเสียงเหมือนแมวเลยครับเหมือนแมวแมวขนาดใหญ่ไม่ได้คำรามเหมือนเสียงใหญ่เหมือนเสือไม่ใช่นะเป็นเสียงแบบ
อา
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเสียงแมวที่แบบเป็นเสียงสักๆแต่สูงอ่ะ
อะฮะ อะฮะๆ
ผมก็แบบโอ้อย่างนั้นเลยแล้วพอร้องเสร็จปุ๊บที่ผมเท้าความว่าทำไมโต๊ะอาจารย์ห่างกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
พี่เชื่อไหมว่าอ่ะที่คิดง่ายๆว่าคนเราอ่ะถ้าจะกระโดดจากอีกโต๊ะหนึ่งไปอีกโต๊ะหนึ่งอ่ะมันต้องวิ่งแล้วเทคตัวถึงจะกระโดดถึงใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อันนี้เขานั่งอยู่เฉยๆครับ
แล้วก็กระโดด
แล้วเขาก็เทคตัวไปแล้วก็ไปลงอีกโต๊ะหนึ่งแบบแม่นยำแบบเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่มันเหนือมนุษย์ไปเลยอ่ะอันนี้คือผมช็อกมากเลยเฮ้ย
อาๆ ครับ
ทำนี้ยังไงวะ
อืม
คือกินเนื้อก็ว่าอาจจะแสดงหรืออะไรอาจจะคิดแบบพยายามหาเหตุผลนะก็ประมาณนึงแต่อันนี้พอไอ้กระโดดปุ๊บผมมั่นใจเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไปเองแล้ว
เออๆ ๆ ๆ อา อือฮึ
มันคือสิ่งที่เขาคือเขาแบบนั้นน่ะ
ครับ
แล้วกระโดดเสร็จปุ๊บกระโดดไปอีกโต๊ะหนึ่งอีกแล้วก็ร้องอีกแล้วเพื่อนบอกว่ามึงจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พูดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบพูดเป็นกึ่งภาษาของเขาอะเราไม่รู้ภาษาอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็กระโดดกลับมาที่โต๊ะเดิมอะที่
อืม อือฮึ
ประมาณสามเมตรกว่าได้
อื
ผมว่าไกลนะ
ม ไกล
สามเมตรกว่าการเทคตัวโดยที่ไม่ได้ไม่ไม่เป็นการวิ่งนะคือนั่งยองๆแล้วก็พุ่งขึ้นมาแล้วก็แล้วก็สามารถลงปุ๊บแบบแม่นยำอารมณ์เหมือนแบบไม่มีความผิดพลาดอะไม่ไม่ได้เซไม่ได้อะไรอะคือเหมือนแม่นยำอะอารมณ์เหมือนแมวกระโดดเลยอย่างนั้นอะ
อา อืม อือฮึ
โอ้ผมเห็นแล้วก็แล้วคราวนี้เขาก็เลยแบบว่าเหมือนกอดกอดแล้วพยายามให้กินน้ำแล้วก็มีพี่คนหนึ่งอะให้เขาสวดมนต์อะไรบางอย่างไม่รู้แล้วก็เอาผ้าคลุมหัว
ครับ อืม
เอาผ้าอะไรไม่รู้เป็นผ้าสีแบบมันไม่เชิงเป็นผ้าขาวม้าแต่เป็นผ้าอะไรเนี้ยคลุมหัวเสร็จแล้วก็ท่อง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 นั้นเสร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อือฮึ
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้อ่ะ
ครับ
คือตัวเรารู้สึกว่าคือไอ้ส่วนตื่นเต้นอ่ะผ่านไปละจนรู้สึกว่าไม่พอก่อนดีกว่าออกมามานั่งคุยกันว่าเอ๊ะอะไรยังไง
อืม ครับ
สุดท้ายคือก็ เขาหายครับเขาหายจากอาการตรงนั้น
อะฮะ
แล้วก็แล้วเราก็กลับเข้าไปดูอาการคือเหมือนเขาเหนื่อยมากอ่ะเหมือนเขาใช้พลังงานแล้วก็จากตาที่แข็งแข็งแดงๆนะคือเหมือนเป็นคนที่เหมือนวิ่งมารอบสนามสักสิบรอบแล้วเหนื่อยมากแล้วนั่งตาลอยแล้วก็ หอบแต่เป็นหอบแบบหอบแบบคนเหนื่อยอ่ะเหมือนใช้พลังงานหนักแล้วหอบแล้วก็ตาลอยๆแล้วก็เอาน้ำราดหน้าให้ล้างหน้าให้อะไรประมาณนี้พี่
อืม อะฮะ ๆ
คือ คือมัน มันเป็นมันเป็นอะไรที่ ที่อันนี้คือครั้งแรกนะครับแล้วมันก็มีครั้งที่สองอีกคือครั้งที่สองเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่เพื่อนเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
ครับ อืม ๆ
เขาก็เป็นเป็นเป็นเชียร์อีกรอบหนึ่งแต่ผมไม่รู้สึกว่าครั้งนั้นไม่ได้ไป แล้วก็เป็นอาการนี้อีกแล้วก็วิ่งหนีออกไปอีกแต่หลังจากนั้นผมไม่รู้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีก
ครับ อือฮึ
อ่าแล้วคราวนี้แต่ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาไปเข้าเชียร์เนี่ยเขาบอกว่า คือคือที่เขามาเข้าสิง น้องคนเนี้ย หนึ่งคือน้องคนเนี้ยเขารับช่วงต่อจากพ่อ
ครับ
พูดง่ายๆคือเสือสมิงเหมือนลักษณะเหมือนปอบอะไรเงี้ยครับคือเขาต้อง
อือฮึๆ
คือคนในครอบครัวต้องรับช่วงต่อมันเป็นของที่ถอดไม่ได้
ครับ
เท่าที่ผมเท่าที่ผมเข้าใจนะผมไม่ไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกหรือผิด
อือ ๆๆ อือฮึ
เขาเกิดถ้าเกิดพ่อมีลูกชายก็ต้องต้องต่อให้ลูกชายต่อ
ครับ
แต่เขาบอกว่าตอนแรกเขาไปเอาไปอุดแล้วแต่ยัง อุดไม่สนิทคือของยังเข้าอยู่
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกว่า <coughs> ที่พวกมึงที่กูมาเข้าอย่างเงี้ยกูไม่ได้มาหลอกนะแต่กูจะมาบอกว่ามึงรู้หรือเปล่าว่าที่ตรงเนี้ยเจ้าที่เดินเต็มไปหมดเลยมึงเคารพเขาไหม
อืม ครับ
เหมือนมันมันก็ไปลิงก์กับที่ผมอาทิตย์ที่แล้วอะว่ามันคือโรงพยาบาลเก่าใช่มันคือดวงวิญญาณอะเดินเต็มเป็นร้อยเลยมึงมาทำพิธีอย่างเงี้ยมันเหมือนล้อเล่นเขานะ
ตรงนี้ผีเยอะ อืม อืม ครับ
แล้วไปจุดธูปอย่างเงี้ยมันเหมือนเรียกเขามาเขาก็เหมือนมาอังอยู่แล้วแล้วไอ้สายตาที่ผมบอกอะที่มันกรอกไปกรอกมาเหมือนเหมือนเหมือนจะกลัวก็ไม่เชิงอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาเห็นทุกคนอ่ะ เหมือนเขาเป็นตัวสื่อกลางที่เขามองเห็นวิญญาณวิญญาณทั้งหมดที่มาบอกแต่ว่าตัวเราอ่ะมองไม่เห็นดวงวิญญาณ
อืมๆ
เขาก็เลยมาเป็นสื่อกลางให้ว่าว่าว่า ว่ามึงทำตรงเนี้ยมึงเคารพแล้วหรือยังมึงทำพิธีมึงไหว้ขอขอเจ้าที่แล้วหรือยังอะไรประมาณเนี้ยครับ
อือฮึๆ
หลังจากนั้นพิธีกรรมอันนี้ก็คือยกเลิกไปเลยครับไม่มีเลยก็คือเป็นเชียร์ปกติก็จะเล่นเกมอะไรไปอะไรประมาณหนึ่ง
ครับ อืม
ครับ
แล้ว แล้วแล้วงานงานเนี้ย
แล้วก็
คุณครูอยู่ด้วยไหมครับ อาจารย์
อาจารย์ไม่มีเลยครับเพราะเขาถือว่า
มีแต่รุ่นพี่รุ่นน้องเลย
มันเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อเพื่อต้องการสร้างสร้างมิตรภาพกันเองคือประมาณว่ามึงไปทำมึงไปทำแบบพิธีเอาเองมึงจะแกล้งจะอะไรก็ได้แต่ให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องเองไม่โดยที่ไม่ต้องมีอาการเพราะมีอาการปุ๊บมันจะมีเรื่องของความเกรงใจไงฮะ
อือฮึ
ทำอันนี้ได้แค่นี้อะไรเงี้ยอาจารย์เขาปล่อยเลย
ๆ ครับ
ก็คือด้วยความที่เป็นคณะศิลปะเราจะไม่ได้แบบ
อือฮึ
เราจะคิดนอกกรอบอยู่แล้วบางทีมันก็มีอะไรเล่นแผลงๆอย่างเงี้ยพิธีกรรมเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงรู้แต่ว่าพอหลังจุดธูปแล้วทำไมอาการน้องมันเป็นอย่างนี้แสดงว่าเขาก็ต้องเรียกเจ้าที่มาเพราะเพราะธูปอะคือจุดจริงจุดแล้วเดินออกไปเลยแล้วก็ไปปักกลางแจ้งอะพี่คิดดูเอา
อืม ครับๆ อืม ๆ ๆ บางทีเนาะ
ก็
บางสิ่งบางอย่างเราทำแล้วไม่ค่อย ไม่รู้กัน วัยรุ่นน่ะ เออ
ใช่ ผมว่ารุ่นพี่เขาก็ไม่มีใครมีความรู้ตรงนี้หรอกแต่ว่า
ใช่
เขาทำเอาความสนุกแล้วต้องการกึ่งแกล้งแต่ไอ้ในความไอ้กึ่งแกล้งเนี่ยมันถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์กวนเนี่ยรุ่นน้องทุกคนมันต้องมาเข้ามาเจอกันแล้วคุยกันมันจะเป็นการบังคับให้เรารู้จักกันได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อือฮึ ครับ อือฮึๆ ครับผม
มันเป็นอีกวิธีหนึ่งผมว่าว่ามันก็ก็ก็ดีแบบนึงครับ
อือฮึ ๆ ๆ
มันมีเหตุการณ์หนึ่ง <laughs> อันนี้ขอเล่านะฮะตอนตอนตอนปีหนึ่งเลยอ่ะเข้ามา
ครับ อืม
อ่าอ่าเขาให้ผมจับฉลากกับ
ครับ
กับเพื่อนอีกคนเอ้ยเป่ายิงฉุบกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อะฮะ
ถ้าใครชนะเนี่ยคนชนะได้ปิดตา
ครับ
แต่คนแพ้จะเปิดตา
อืม
แล้วเขาให้เราจับมือกันอ่ะเอาเอาเอาผ้านะพันมือกันเลยห้ามออกห้ามแกะออก
ครับ อือฮึ
แล้วให้เดินไปบนชั้นสาม
ครับ
ที่ผมบอกอ่ะ
อืม
อ่าสรุปคือผมชนะผมผมออกกรรไกรเพื่อนมันออกกระดาษ
อือฮึ
ก็เลยกลายว่าผมมาปิดตาแต่เดินไปคู่กันแต่ไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันเป็นคนที่กลัวผีมาก
ครับ อะฮะ
เราถามว่าเรากลัวไหมเราก็กลัวแต่ในที่พอเราปิดตามันก็เลยกลายเป็นว่าอุ่นใจประมาณนึงแต่
ไม่เห็นอะไร จริง ๆยิ่งน่ากลัวนะ
เออแต่แต่
ยิ่งไม่เห็นอะไรยิ่งน่ากลัวนะความรู้สึกผมอะ
ยิ่งใช่ มันมันเราไม่รู้ว่าไอ้ก้าวต่อไปมันคืออะไรไปเหยียบอะไรมันยิ่งกลัวทั้งทั้งจินตนาการตัวเองทั้งก้าวที่ออกไปแต่เพื่อนนั่นน่ะมันจำเป็นต้องลืมตาเพราะมันต้องพาเราตั้งแต่ต้นต้นต้นอ่าต้นตึกจนถึงมันทางมันทะลุใช่ไหมมันจะยาวประมาณสามสิบกว่าเมตรได้อะ
<laughs> เออ อะฮะ อะฮะ
แล้วมันก็จะมีตู้เขาเรียกว่าเป็นตู้เหมือนล็อกเกอร์ตู้นั้นตู้นี้วางอยู่ข้างๆบ้างปะปายอะไรเงี้ยครับลักษณะมันเป็นที่เก็บของเก็บเอกสารของนักศึกษาหรืออาจารย์อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เพื่อนมันก็กำเดินไปช้าๆช้าๆพอมาถึงช่วงหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าช่วงไหนเพราะด้วยความที่เราโดนปิดตา
อืม
เพื่อนมันหยุดนิ่งแล้วมือมันสั่นสั่นเสร็จปุ๊บมันก็เรียกชื่อเคนมันก็เคนสองคำเนี่ยอะไรเห็นอะไรเราก็รู้แหละมันต้องเจออะไรบางอย่าง
อืม
ไม่รู้มันอยู่ข้างบนพูดเฮ้ยเราขนลุกอะไรอะไรข้างบน
อืม
ไม่รู้ไม่กล้าลืมตาด้วยความที่มันต้องลืมตาแต่เราเราเราแอบลืมตาเล็กๆแต่ด้วยความที่ผ้ามันปิดมันก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีฮะ
ครับ
มันก็ไม่เล่าอะไรมันก็บอกว่ารีบเดินรีบเดินก็เลยรีบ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 เดินรีบเดินออกไปรีบเดินออกไปจนถึงอีกฝั่งนึงอ่ะจนมันมันก็จะมีแสงสว่างจากถนนสาดเข้ามาก็รู้สึกว่าโล่งใจแล้วผมก็เลยเอาผ้าแกะตาไอ้ปิดตาออก
อือฮึ ครับ อืม
ผมก็ถามว่าเจออะไรไม่รู้รู้แต่ว่าเหมือนเป็นเงาดำๆนั่งอยู่บนตู้ล็อกเกอร์
อือฮึ ครับ
แล้วก็นั่งแล้วก็ชะโงกหน้ามาอย่างเงี้ยชะโงกหน้ามาหามันอ่ะ
อือฮึ ครับ
เออประมาณนี้ครับพี่คือคือ
ตึกนั้นมันน่าไปเนาะ
คือมันอยู่ในเหตุการณ์อ่ะอุ้ยแต่เขาทุบตึกไปแล้วครับพี่เขาสร้างใหม่แล้ว
<laughs> อ๋อไปไม่เหลือแล้วใช่ไหม?
ไม่เหลือแล้วครับเพราะว่ามันประวัติมันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เก่ามากแล้วเขาก็เลยทุบตึกแล้วสร้างใหม่ไปแล้วก็เลยกลายเป็นตำนานไปฮะ
เออ ก็ จริง ๆ ก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ ดวงวิญญาณอะนะ ความรู้สึกผมนะ เพราะว่า
ครับ
ต่อให้ตัวตึกไม่อยู่อ๋อแต่แต่เวลาเขาจะสร้างใหม่เขาก็ต้องทำพิธีเนาะ
ใช่เขาก็ต้องแบบว่า
เออใช่
ขับไล่อะไรแล้วก็เชิญแบบว่าเจ้าที่เทวดาอะไรมาใหม่มาปกครองอะไรเงี้ยประมาณนั้นผมคิดว่านะแล้วเขาก็มีศาลมีอะไรแบบว่าชัดเจนผมคิดว่าเขาคงไปไปแล้วประมาณนึงนะครับ <clears throat>
อือฮึ อืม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 น่ากลัวน่ากลัวสมัยสมัยถ้าเอ่อเป็นนักศึกษามันสนุกไปหมดอะทุกสิ่งทุกอย่างอะเนาะการทำอะไรมาแต่เชื่อไหมว่า
ก็
รอดมาได้นี่คือสุดยอดแล้วนะ
ผม
<laughs>
ผมก็ยังงงว่าพี่ว่าผมดวงผมจะแปลกๆพี่เจคือ
อา
คือไอ้ชั้นฉันไอ้เรื่องอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเพื่อนมันยังงงแล้วว่ามึงเข้าไปนอนได้ยังไงมึงรู้หรือเปล่าว่านั่นคืออะไรเราก็บอกไม่รู้แต่การทำงานเราตอนกลางวันเราสนุกเรามีความสุขกับการทำงานเจอเพื่อนก็มามาทำงานปกติแต่กลางคืนน่ะนอนคนเดียวมึงนอนได้ยังไง
ครับ อืม อะฮะ ครับ อืมๆ เออเก่งมากเลยเออผม
ผมก็งงว่าผมผ่านมาได้ยังไงเหมือนกันพี่เจ
เออผมผมก็เป็นคนหนึ่งนะตอนสมัยเรียนก็คือแบบทุกอย่างอะคือแล้วยิ่งได้แกล้งรุ่นน้องนี่ยิ่งสนุกมากเลย ทำแบบผ้าสามสีผูกต้นมะม่วงให้เด็กไปไหว้ต้นมะม่วงกันแล้วก็แบบสวดคาถากันเรียกตอนกลางคืนพาเด็กๆไปโอ้โฮยังคิดอยู่เลยว่าแบบ
ใช่
อันตรายชิบเป๋งเลยทำกันได้ไงก็ไม่รู้พอพอมาถึงช่วงนี้นะ เออ
ใช่พอโตขึ้นมาเราจะรู้เองว่ามันเป็นการกระทำที่เสี่ยงเป็นความคิดที่เสี่ยงไปมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้อย่างเงี้ยครับ
เออ อะฮะแต่สำหรับเด็กเด็กที่แบบ วัยรุ่นเนาะกำลังกลัดทุกสิ่งทุกอย่างอายุแบบประมาณสิบเก้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณเนี้ยคือดวงมันยังแข็งไง
ใช่ ไม่เกินยี่ไม่เกินยี่สิบเอ็ดอะครับ
เออดวงเด็กมันยังแข็งอยู่ไงแล้วแล้วมันแบบ
ใช่
ยังไม่ได้ไปใช้คือเหมือนชีวิตมันใช้ดวงมาจนถึงประมาณสักยี่สิบห้าพอเริ่มทำงานอะคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยอาชีวิตความสนุกชีวิตความโชคดีชีวิตความสบายของเรามันหายไปไหนหมดว่าเหมือนต้องมาใช้ดวงตัวเองใช้บาปกรรมของตัวเองใช้บุญของตัวเองณเวลาหนึ่งเออ
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ
<laughs> ก็จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่จะเก็บไว้หรือจะเล่าก็ได้แล้วแต่พี่เจครับ
เก็บไว้ครั้งหน้าชื่อเรื่องอะไร
<laughs> อ่าสะพานขาวครับน่าจะรู้อยู่แล้วสะพานขาว
สะพานขาว ทำไมอะทำไมต้องรู้อะ
รู้เลยที่ไหน
ที่ไหนมีตั้งหลายที่สะพานขาว
เอามันเป็น
สะพานขาวอยู่ตรงนี้
เอาสะพานขาวในมหาลัยไงพี่ภาคอีสานมีที่เดียว
เอาเหรอผมไม่รู้บ้านผมก็มีสะพานขาวบ้านผมอยู่ลำนาลาย
อ๋อ
ก็มีสะพานขาวในกรุงเทพก็มีสะพานขาว
อ๋อ อ๋ออันนี้ในมหาลัยครับในมหาลัยบอกเลยก็ได้
มหาลัย สะพานขาวผมรู้
มหาลัยขอนแก่น
ใช่ขอนแก่นแน่นอน
มหาลัยขอนแก่นดังชื่อดังอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่าเรื่อง
โอเค ครั้งหน้าครับ
สะพานขาวนะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณคุณเคนมากๆนะฮะที่มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังวันนี้นะถ้าอยู่กรุงเทพนี่ไปทำบุญที่สุพรรณกันได้นะวันวันอาทิตย์นี้นะฮะ
ขอบคุณครับพี่เจครับ อาทิตย์นี้ใช่ไหมครับขับรถไปใช่ไหมครับหรือว่ามีทางทาง
กฐินกฐินเออ อ๋อไม่มีไปเจอกันที่นู่นเลยครับ
อ๋อเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
เออไปทำกฐินด้วยกันแล้วก็ไปเจอทีมงานอ้าปากค้างทีมงานคนเห็นผีด้วยไปด้วยกันหมดเลยเออ
โอเค ที่อุ๋มอิ่มอะไรนี้ไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปจะมีแต่เฉพาะทีมใหม่หมดเลยครับที่ไปด้วยกัน
อ๋อไม่ได้ไป อ๋อ
ใช
โอเค่ได้ได้ครับ
อ่า
ขอบพระคุณนะครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับคุณเคน
ครับ ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ